สวัสดีครับพ่อใหญ่มาแต่ไสน้อสองคนเนี่ยน้อ
ครับสวัสดีครับกะมาพุ่นละจาก ทางคำชะอีมุกดาหารพุ่นละ มา เยี่ยมมายามพี่น้องทั้งตำบลนาผือเนาะได้ยินข่าวว่าพี่น้องทั้งตำบลนาผือเฮ็ดเรื่องของสวัสดิการเฮ็ดเรื่องของซอยเหลือเกื้อกูลกันจังใดสนอกก็เลยอยากมาศึกษาอยากมาถามเนาะก็เห็นว่าท่านนี่เป็นผู้หนึ่งเป็นคณะกรรมการของบุญของตำบลนาผือแม่นอยู่ตัวเนาะ
ครับแม่นหลีตัวละพ่อใหญ่เดี๋ยวนี้ก็สัวเรื่องสวัสดิการตำบลนาผือผมนั่นแหละเพราะว่าตั้งแต่ก่อนนะครับสมัยโบราณเฮาเนาะครับบ่ค่อยมีสวัสดิการ ก็สิมีแต่ทั้งภาครัฐเพิ่นเป็นข้าราชการเพิ่นเข้าโรงพยาบาลเพิ่นก็มีค่าใช้จ่าย ลูกเมียเพิ่นเข้าโรงพยาบาลเพิ่นก็สามารถไปเบิกถอนได้ที่นี่ทางพระครูของตำบลนาผือนะครับ เพิ่นคิดว่าเฮ็ดจังใดจังสิมีสวัสดิการ ซอยเหลือพี่น้องในชุมชนเฮาทั้งๆที่ว่าบ่มีเงินดอกเงินเดือนแต่เฮ็ดจังใดเวลาเฮานอนโรงพยาบาลเก็บเป็นเงินอุ่นเล็กๆน้อยๆ จังสิสามารถมาซอยเหลือสวัสดิการซอยกันได้ แต่ว่าเฮาบ่เน้นว่าสิซอยเอาแบบธุรกิจทั้งคล้ายๆว่าประกันชีวิตส่วนหนึ่งบาดนี้ เวลาสมาชิกเขาเป็นวัยรุ่นเนาะ พอดีครบบังเอิญอายุครบเกณฑ์ทหารไปเกณฑ์ทหารถ้าถือทางกองพลจะไปผูกแขนให้500 บาท
ในฐานะที่พ่อใหญ่เป็นตัวแทนของกองบุญสวัสดิการตำบลนาผือ ขอมอบเงิน500 บาท ให้กับเจ้าผู้ที่เป็นสมาชิกกองบุญสวัสดิการ เพราะว่าเรามีสวัสดิการการไปเป็นทหารไปรับใช้ชาติ มอบให้500 บาทเด้อ
แพม ท่าอ้ายได้อยู่บ่ อ้ายสิไปรับใช้ชาติ2 ปีท่าอ้ายได้อยู่บ่
แพมท่าอ้ายได้ อ้ายอยู่พู้นอ้ายก็ดูแลเจ้าของนำเด้อ
ครับแพมคือกันเด้อ
จ้า
แพม ท่าอ้ายได้อยู่บ่ อ้ายสิไปรับใช้ชาติ2 ปีท่าอ้ายได้อยู่บ่
แพมท่าอ้ายได้ อ้ายอยู่พู้นอ้ายก็ดูแลเจ้าของนำเด้อ
ครับแพมคือกันเด้อ
จ้า
แพม
ไอ้บอย อ้ายเป็นจั่งใดสำบายดีบ่
สำบายดีแพมล่ะ
น้องก็สำบายดี อ้ายฮู้บ่น้องท่ามื้อนี้มาโดนแล้ว มื้อที่อ้ายกลับมา
อ้ายก็ท่ามื้อนี้มาโดนแล้ว มื้อที่ได้กลับมาหาน้อง แพม อ้ายมีหยังสิบอกแพม
อิหยังล่ะอ้ายบอย
คือว่าเราก็คบกันมาโดนแล้วเนาะ อ้ายก็อยากสิขอแพมแต่งงาน แต่งงานกับอ้ายเนาะ
ถ้าจั่งซี้อ้ายก็ต้องไปเว้ากับพ่อกับแม่แพม ถ้าพ่อแม่แพมว่าจั่งใดก็ตามนั้น แพมก็บอกบ่ได้อะ
ครับ จั่งซั้นก็ได้เนาะ
จ้า
อีกส่วนหนึ่งสมาชิกเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นก็เป็นบ่าวทั้งนี้ก็เป็นสาวบังเอิญแต่งงานทางกองบุญก็ไปผูกอีกข้างละ500 บาทผู้ได้บ่มันธรรมดา
มื้อนี้เป็นมื้อแต่งงานของผู้เจ้าทั้งสองคน พ่อใหญ่ขออวยพรให้ผู้เจ้าจงครองฮักกัน ให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรทั้งสองคนเด้อ ทางกองบุญสวัสดิการชุมชนตำบลนาผือ ผู้สิมอบเงินให้ผู้เจ้าทั้งสองคนคนละ500 บาท เพราะว่าผู้เจ้าทั้งสองคนเป็นสมาชิกกองบุญสวัสดิการเด้อ
ส่วนสวัสดิการเพิ่มนะครับมันสิมีบ่ว่าสิเป็นผู้ใดคลอดลูกนะครับหมายถึงว่าเป็นสมาชิกกองบุญครบ6 เดือนถ้าคลอดลูกทางกองบุญสวัสดิการสิผูกแขนให้หลานนั่นคนละ500 บาทให้แม่ก็บ่เกิน5 คืนนะครับนอนโรงพยาบาลก็สิรวมเป็น1,000 บาทแต่ว่าผู้ใดได้ลูกแฝดก็มีเด้อพ่อใหญ่ได้ลูกแฝดทางกองบุญก็สิฝากผูกให้ผู้ละ500คือกันเด้ก็สิเป็นพัน
มื้อนี้ไอ้ผมในฐานะเป็นกรรมการสวัสดิการชุมชนตำบลนาผือได้มามอบเงินให้กับผู้เพิ่นที่คลอดลูกใหม่เป็นจำนวนเงิน500 บาท
ไอ้บอยเจ้าเป็นหยังอะ
สวัสดีจ้าโอ้มันอะไรขึ้นแล้วบทละ
สองคืนแล้วจ้ะ
เออนี่เด้อเป็นของเยี่ยมจากทางกองบุญสวัสดิการตำบลนาผือเฮามาเป็นกำลังใจให้คนไข้ส่วนนี้ก็จะมอบให้ลูกหลานผู้นั่งเฝ้าฟ้านี่100ไปจะซื้อข้าวต้มขนมนั่งเฝ้าเป็นน้ำใจจากทางกองบุญสวัสดิการตำบลนาผือเฮาลูกหลานเอาจะได้ก็เห็นหายไวๆเด้อลูกหลานเด้อเป็นของขวัญจากทางกองบุญสวัสดิการเฮา
ขออนุญาตวัดความดันนะคะ
ความดันปกติแล้วนะคะ คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ คนไข้เปลี่ยนชุดแล้วรอรับยาที่ช่อง3ได้เลยนะคะ
นี่เป็นยาลดความดันนะคะ กินครั้งละครึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าค่ะ
เออ มาฟังคุณพ่อเว้านี่ก็เข้าท่าดีเนาะนะครับโอ้คันเป็นจั่งซี้มันก็เป็นตานำเอาไปเฮ็ดแล้วก็สิ ลองไปปรึกษาคณะกรรมการทางบ้านลองเบิ่งแล้วก็จะ พา ชวนพี่น้องมาศึกษามาเบิ่งงานให้พี่น้องเราได้ฟังนำกันแล้วก็จะไปเฮ็ดเนาะเป็นถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับฟังแล้วโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะคนตำบลนาผือนี่แหม คันซั้นก็ ถือโอกาสลาเด้ออันคุณพ่อเด้อ
ครับผม
นะครับก็จังใดก็ ขอให้โชคดีจังมาพ้อกันอีกเทื่อนึงครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณพ่อเอาเดินทางด้วยความสวัสดิภาพด้วยความโชคดีนะครับผมเด้อ